การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายมักจะเกิดจากการกระทำเล็กๆอย่างต่อเนื่อง มันไม่ชักไม่มักจะไม่ใช่เกิดจากการทำที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าเกิดจากการกระทำเล็กๆอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทุกคนที่ยืนขึ้นมาเทศนาบนธรรมาสน์บนเวทีได้ แต่ทุกคนในคริสตจักรไมตรีจิตสามารถรับพันธกิจเล็กๆ ภารกิจเล็กๆ ในการรับใช้พระเจ้าได้เสมอ เราเราลองดูไอเดียพวกนี้นะ แล้วลองไปทำในกลุ่มของเราเชิญชวนน้องๆ เพื่อนๆในกลุ่มทำดูนะ เช่น เราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้โดยการตอบคอมเมนต์หนึ่งอันต่อสัปดาห์ เราก็จะไปหาคอมเมนต์ที่ toxic คอมเมนต์ที่เป็นพิษนะในในอะไรก็แล้วแต่นะ มันด่ามันชั่วมาก มันเร็วมาก ทำไมมันทำนี้มันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเราก็เข้าไปตอบด้วยความรักนะว่าขณะที่คนกำลังด่าเนี่ยแล้วตอบยังไงไม่ไม่ให้ไม่ให้ทัวร์ลง แต่ว่าการเดียวกันก็ตอบด้วยความรัก <laughs> บางทีสวนกระแสไปเดี๋ยวทัวร์ลงนะนะตอบคอมเมนต์ด้วยความรักแสดงให้คนรู้ถึงความรักของพระเจ้าในอาจจะเป็นในกลุ่มของเราหรือสมมติในกลุ่มไลน์ของเราโอ้ลุมด่าหมอนี่เละเลยใช่ไหมแล้วก็ว่าเออหรือบางทีเขาอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้อะไรกันหรือบางอย่างเนี่ยนะแล้วเราลองทำคืออันนี้เป็นภารกิจเล็กๆเล็กๆแต่จะนำการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ หรือการภารกิจเล็กๆการแชร์พระคำสั้นๆหรือคำหนุนใจสั้นๆอย่างเช่นบอกว่าโอ้วันนี้ฉันไปโบสถ์มาอาจารย์เขาบอกว่าพระเยซูรักฉันเออถ้าเรารู้ว่าพระเยซูรักเราเราก็ไม่กลัวอะไรเนี่ยก็เป็นข้อความสั้นๆไปคือหนุนใจให้สมาชิกเริ่มทำอะไรบางอย่างเล็กๆอ่ะทำเล็กๆอย่างต่อเนื่องในที่สุดมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในคริสตจักรไมตรีจิตเกิดขึ้นได้